และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับอุไรวรรณ ทังโสครับทายาทหมอลำนะฮะของพี่บัวผัน ทังโสนั่นเองครับซึ่งน้องอุไรวรรณเนี่ยนะฮะเป็นลูกสาวของพี่ชายนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะฮะน้องโตเป็นสาวแล้วจนตามรอยแม่บัวผันแล้วด้วยนะฮะเรียกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุไรวรรณ ทังโสนะคะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ของคุณแม่บัวผันอีกคนค่ะ
ค่ะอืม
โตมาก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคุณอา
อืม อืม
ร้องหมอลำเลยค่ะ เคยคิดที่อยากจะเป็นหางเครื่องค่ะ แต่ว่า
อืม
พอเราโตขึ้นมาจุดจุดหนึ่งเราก็ว่าการที่เราร้องเพลงมันเป็นอาชีพที่แบบ
อืม
หนึ่งหาเงินง่าย แล้วก็แบบ
อืม
สร้างตัวตนได้ไวขึ้นค่ะ
อืมอืม
ก็เลยอยากตามรอยของคุณแม่
อืม
เพราะว่าคุณแม่ก็แบบ ร้องหมอลำมาตั้งแต่หนูยังเด็กก็เลยอยาก สืบทอดด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มาออกรายการ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนมากก็จะขึ้นเวทีกับคุณแม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่งมาหัดร้องเพลงกับคุณแม่ฝากด้วยนะคะ
อ่า
และก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเรานะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 กันยายนนี้ครับผมและสำหรับส่วนของการโหวตนั้นนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 5 วันเท่านั้นฮะเรายังคงสามารถโหวตกันได้นะฮะผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะและก็อย่าลืมไปลุ้นรางวัลพร้อมกันนะครับในวันที่ 27 กันยายนนี้ก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับวันนี้เนี่ยผมและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะมีความสุขในวันศุกร์นะฮะบ๊ายบายครับ